สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 22 มกราคม 2565 ครับเช้านี้และคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องสุขภาพส่วนตัว เล่าสู่กันฟังเรื่องของการกินการทานอาหารนะครับ ในส่วนตัวผมแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็คือหนักมื้อเช้า เบามื้อเที่ยงละมื้อเย็น คำว่าหนักมื้อเช้าหรือว่าทานอาหารทั้ง3มื้อเช้าเที่ยงเย็นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องทาน อาหารให้เป็นเวลานะครับคำว่าเป็นเวลาก็คือว่า มื้อเช้าตั้งแต่6โมงเช้าไม่เกิน9โมงเช้าโดยประมาณนะครับ ท่านต้องทานมื้อเช้านี่คือในส่วนตัวผมนะครับ ส่วนท่านใดที่จะปฏิบัติตัวอย่างใดหรือว่าจะ ทำแบบไหน นอกเหนือจากที่ผมกำลังจะเล่านอกเหนือจาก การปฏิบัติของผมก็มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลครับ เพราะว่าเวลาของคนเราเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ การปฏิบัติ ตัวของคนเราแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนตัวผมก็คือหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็น หรือถ้าใครทาน3มื้อพูดเล่าให้ฟังแบบควบกันไปเลยนะครับ เช้าก่อน9โมง6โมงถึง9โมงต้องทานมื้อเช้านะครับ เที่ยงนะครับ มื้อเที่ยงเนี่ยก็คือจากเที่ยงไม่เกินบ่าย 2ต้องทานมื้อเที่ยงหรือจาก11โมงเที่ยงแล้วก็บ่าย 2นะครับ ต้องทานมื้อเที่ยงมื้อกลางวันนะครับ ส่วนมื้อเย็นนะครับ มื้อเย็นเนี่ย5โมงก่อน6โมงเย็น4โมง5โมง6โมงเย็นทานมื้อเย็นครับ อย่าให้เกินเวลาประมาณนี้นะครับ ถ้าให้ดีก็คือ5กับ6ตัวเลขกำลังสวยนะครับ ผม5โมงเย็นกับ6โมงเย็นนะครับ 17นาฬิกา ไม่เกิน18นาฬิกานะครับ ท่านต้องทาน มื้อเย็นนะครับ ทีนี้ สำคัญยิ่งนะครับ อาหารที่ท่านทานเนี่ยครับ ท่านทานอะไรเข้าไปบ้าง บางคนทานน้อย บางคนบางท่านเนี่ยทานมื้อเดียวทำไมถึงอ้วนทำไมถึงฉุทำไมถึง เกิดเป็นโรค NDC โรคอ้วนเกิดขึ้นได้อย่างไร ไขมันในเส้นเลือดทำไมอุดตันนะครับโรคเล้าโรคนู่นนี่นั่นทำไมเกิดขึ้นกับตัวเองได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับอาหารที่เราทานด้วยนะครับบางคนบางท่านบอกเอ๊ะทานแค่มื้อเดียว พระที่วัดก็ทานมื้อเดียวทำไมท่านเป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับ เพราะว่าพระท่านปฏิเสธเราไม่ได้ เราเอาอาหารไปประเคนท่าน อาหารที่เราไปประเคนท่านเนี่ยเป็นอาหารประเภทใด นะครับ เป็นหมูสามชั้น นะครับ แล้วก็แกงอะไรที่เป็นเกี่ยวกับมันๆมีกะทิอะไรพวกนี้นะครับ ท่านทานเยอะนะท่านทานมื้อเดียวท่านทานอย่างกราชานะครับ มื้อเช้าท่านทานเยอะนะครับ เพราะว่าท่านก็ต้องกักตุนอาหารไว้นะครับ ต่อไปอีกมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งที่ท่านไม่ได้ทานนะครับ แต่ว่าอาหารที่ทานเข้าไปหมู หรือว่าอาหารที่เป็นมันๆเป็นกะทิ ก็ดีนะครับ แต่อาหารทุกอย่างมีประโยชน์ต่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าประโยชน์ของมันเนี่ย มันเกินไปไหมมันมากเกินไปหรือเปล่าฉะนั้นเราทานแต่พอดีนะครับถ้าเราทานแต่พอดีมันก็จะได้ประโยชน์ต่อสุขภาพเรานะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ในส่วนตัวผมเนี่ยคำว่าหนักมื้อเช้า มื้อเช้าผมจะทานอาหารจะเลี่ยงอาหารมันๆหน่อยหนึ่งนะครับก็จะไม่ใช่ว่าไม่ทานเลยครับก็จะทานน้อยหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราทานแต่พออิ่มอย่าทานเหมือนเดิมทานจุทานเห็นแก่รสชาติอาหารทานเอาเยอะอุ้ยอีกนิดนึงอุ้ยเสียดายนู่นกินให้หมดนู่นนี่นั่นนะครับ นั่นแหละครับผม และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ทานไม่เป็นเวลานะครับ มื้อเช้าทานตีสี่ มื้อเช้าไปทาน9 โมง 11 โมงทานเที่ยงมื้อกลางวันไปทานบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่โมง มื้อเย็นไปทานทุ่มสองทุ่ม หรือไม่เป็นเวลามื้อเช้าไป ทานไม่เป็นเวลานะครับผม แล้วระบบขับถ่ายเราเนี่ย จะผิดปกติถ้ามันผิดปกติปุ๊บเนี่ย แล้วนอนก็นอนไม่เป็นเวลาทีนี้การพักผ่อนนะครับการพักผ่อนที่ดีก็คือ อันนี้ผมก็รู้มาจากกูรูท่านผู้รู้หรือว่านายแพทย์ ที่ท่านเชี่ยวชาญที่เขาวิจัยมานะครับก็คือนอนจากเวลาให้ดีก็คือไม่เกิน4 ทุ่มนะครับจาก4 ทุ่มไปตื่นตีห้าตีสี่อะไรก็แล้วแต่เวลาหลับที่หลับสนิทที่สุดจากเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามเนี่ย เป็นเวลาที่เราหลับสนิทเป็นเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยต้องซ่อมสร้าง ต้องซ่อมแซม นะครับในส่วนที่สึกหรอนะครับเราทำงานในวันหนึ่งเราใช้ร่างกายเราอย่างไรบ้างนะครับมีตรงไหนเจ็บตรงไหนปวดมีตรงไหนอะไรอย่างไรบ้างเขาจะไปซ่อมแซมซ่อมสร้างนะครับในช่วงเวลานั้น ที่เราหลับสนิท ฉะนั้นแล้วจำเป็นเป็นอย่างยิ่งจึงต้อง ถ้าคนที่เขาไม่เครียดถ้าคนที่เขาไม่มีเรื่องคิดมากเขาหลับสบายหลับสนิทตื่นมาสดชื่นนะครับสดใสล่าเริงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีแต่ความเครียดมีแต่ความคิดมีแต่ความทุกข์นั่นแหละครับ เราก็จะไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทหรือหลับแล้วฝันไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนไม่ได้นอนตื่นมาเนี่ยไม่กระปี้กระเป๋าปวดกล้ามเนื้อด้วยซ้ำไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องหาตัวช่วยเป็นสิ่งสำคัญตัวช่วยนี่ก็คือถ้าเราอยากได้ตัวช่วยจาก ธรรมชาติก็คือพืช เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับฉะนั้นทานพืชให้เยอะๆหน่อย มันมีพืชมีผักบางชนิดที่เราทานแล้วเราเนี่ยช่วยให้เราหลับดีอย่างเช่นยกตัวอย่างผักขี้เหล็กนะครับทานแล้วก็บอกว่าหลับดีบางคนบางท่านบอกก็ยังมีย้อนแย้งเพราะว่ามนุษย์ไม่มีจุดลงตัวไม่มีข้อที่ดีที่สุดไม่มีอะไรที่ โดนใจที่สุดนะครับ ขนาดว่าดีที่สุดแล้วเขาก็ยังบอกว่าไม่ใช่หรอกก็ยังฝืน ฉะนั้นใจของตัวเราทำดูครับเพื่อสุขภาพที่ดีในวันนี้และวันข้างหน้าและตลอดไปครับมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับเช้านี้ครับ